เออ
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับ คลิปนี้ต้องมากันแบบหวานหน่อยนะฮะ
แอดโป้เอาไปเลย ตาก็สีน้ำตาลออกดำๆ
เออ โอ้อยากตาสีฟ้า
พูดภาษาอะไรได้บ้าง
ตาอยากตาสีเขียวอะไม่ใช่สีฟ้าสีเขียว
ไม่ แต่เขาแปลไว้เป็นไอ้นี่จริงๆนะ green eye จริงๆนะแต่บางคนก็บอกว่าไม่ใช่
Green Eye
บางคนใช้คำว่าอ่ะเนี่ยเห็นไหมของฝรั่งเศสก็แปลว่า green eye French boy
ไม่คำว่า Green Eye ของเขาเนี่ยคือ
ไม่ใช่ตาสีเขียวเหรอ
ฝรั่งเขาไม่ใช่ตาสีฟ้านะ
เอาเหรอ
คือมัน green แบบมรกตอะ
อ๋อ
นึกออกป่ะ
เข้าใจแล้ว
นึกถึงฟ้าน้ำทะเลออกใช่ป่ะแต่อันนี้มันคือเขียวแบบมรกต
เข้าใจเข้าใจ เหมือน เหมือนพระเอกฮอลลีวูดคนหนึ่งที่ดังๆ ชื่อเก๋ๆ อันนั้นก็ฝรั่งเศสใครนะ ที่ตาเขาจะเขียวแต่เขาจะไม่ฟ้ามันจะ เขียว
The Hulk หรือเปล่า
ไม่ใช่นี่นั่นตัวเขียวโอ้โห
อันนั้นตัวเขียว
หมดโรแมนติกเลยเขากำลังตามหาคนในเนื้อเพลงของนูริสกันอยู
ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับทุกคนเมื่อกี้แอดก็นั่งดูเนื้อเพลงแล้วก็ตกผลึกนะฮะคิดวิเคราะห์เลยว่า
่ <chuckles> โอ้โห แอดไปอยู่ถ้ำไหนมาไม่รู้เหมือนกัน
แอดไม่รู้เลยว่าเป็นใครนะแล้วก็โอ้โหน้องเขียนออกมาได้โอ้เธอหวานเจี๊ยบจริงๆนะฮะ
ตอนแรกก็
หวานแบบโอ้โห
ตั้งใจว่าเอ๊ะเพลงนี้เราจะร้องตามได้พอมาดูเนื้อเราร้องไม่ได้แล้วล่ะเราไม่ได้มีพ่อหนุ่มชาวฝรั่งเศสที่เราจะขอให้เขา
ไม่ใช่เพลงของเรา อื ม
kiss me กับเราภายใต้ฟ้าที่ปารีสยาม่
อ่ะใช
ค่ำคืนค่าตั๋วแอดก็ยังไม่มีก็คือเป็นเพลงของน้องแหละ
<laughs> โอ้ยขำแอดเนาะคือถ้าเราตัดเรื่องเขาเรียกว่าอะไร
<chuckles> ความจนของแอด
ไม่ใช่ตัดเรื่อง relationship ของน้องออกไปก่อนเราพูดถึงแค่ตัวเนื้อเพลงอย่างเดียวเนี่ยก็ต้องบอกว่าน้องถ่ายทอดเนื้อเพลงออกมาได้โรแมนติกมากๆเลย
เออ อาจจะเป็นเพราะเนื้อหาด้วยหรือเปล่า
ก็เขาบอกว่าคนเราเวลาอินกับอะไรอยู่ก็จะทำสิ่งนั้นออกมาได้ดีไม่แต่อันนี้เรายังไม่พูดถึงเรื่องนั้น
เอออุ้ย เหรอ
เราแค่พูดว่าน้องอะเขียนเนื้อเพลงออกมาได้โรแมนติกมากๆแล้วก็มันทำให้คนฟังเนี่ยตอนแรกแอดก็แน่นอนนะฮะยอมรับเลยว่าแอดเนี่ยฟังไม่ออกนะครับจนได้อ่านเนื้อเพลงน้องสำเนียงดีมากอันนี้บอกก่อนเลยว่าคือน้องคือมันเหมือนเราฟังเพลงฝรั่งคนนึงอะ
เออ
แล้วเวลาร้องมันฟังยากหน่อยนึง
แล้วน้องร้องท่อนแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอ่ะท่อนหวานเราก็เลยฟังไม่ออก
เออแต่พอมีเนื้อเพลงอะเราก็จะอ๋อเข้าใจว่าน้องร้องว่าอะไรเนาะซึ่งต้องบอกเลยว่าน้องเขียนเนื้อเพลงออกมาได้หวานมากๆแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับคือใน part ของเนื้อเพลงเนี่ยบอกเลยว่ากลั่นกรองมาเป็นอย่างดีเลยแล้วก็แอดบอกเลยนะว่าถ้าใครก็ตามแต่ที่น้องหมายถึงเนี่ยอาจจะเป็นใครก็ไม่รู้แหละ
อืม อื้อหือ
เขาป่านนี้เนี่ยแอดเชื่อว่าน่าจะตัวลอยจากฝรั่งเศสเนี่ยน่าจะถึงดาวอังคารละ
เขาบังคับแต่งบังคับร้องหรือเปล่า
อ
น้องต้องร้องเพลงพี่นะจ๊ะเท่านั้นเท่านั้นอย่างงี้เป็นแบบป่าเขานักเลงอะไรอย่างงี้เปล่า
ืม โอ้โห อ๋อแต่ไม่หรอกน้องเป็นคนตะมุตะมิอยู่แล้วถ้าป่านักเลงป่านนี้พี่แดนเซอร์ที่อุ้มน้องน่าจะโดนเก็บไปแล้วน่าจะไม่ใช่นะครับ
เออน่ารัก <chuckles> แล้วรู้ได้ไงว่าตอนนี้พี่แดนเซอร์ยังอยู่อะ
พี่เขายังอยู่
ก็มีภาพน้องหลังจากลงเวทีนะคะโอ้แต่รอบนี้น้องดูเหนื่อยมากเลยน้องก็แบบทุกคนก็แบบเย่ตบมือดีใจที่ทุกอย่างแบบว่าประสบความสำเร็จนะน้องก็ดูแบบเหนื่อยแล้วก็เหมือนโล่งใจแบบเฮ้ออะไรอย่างเงี้ยคือน้องก็ปล่อยสุด
โอ้เหนื่อยสิ ใช่ซึ่งต้องบอกเลยว่าอันนี้คือ global citizen เนาะยังแซบได้ขนาดนี้แล้วทุกคนลองคิดดูที่ Victoria's Secret
โอ้โห
โอ้โหเวทีนั้นจะขนาดไหน
โอ้
นึกภาพไม่ออกเลยทีเดีย้วนะฮะ
โอ
ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะ
เสื้อผ้าหน้าผมไม่เท่าไหร่หรอก
นั่นน่ะสิ
ชุดเชิ้ตเนี่ยพวกเราจะตายกันหมดนะ
เมื่อกี้จะพูดเรื่องเนื้อเพลงทำไมเราออกไปไกลขนาดนั้นนะกิฟ
ไม่ก็พูดถึงความประทับใจแล้วก็บอกเลยว่าโอ้มาฟังดีๆเพลงใหม่มีการแต่งที่เฉพาะเจาะจงแล้วก็มี
เจาะจง
inner มีอะไรแต่ตอนนี้ได้ใจทางฝรั่งเศสเรียบร้อยแล้วนะเพราะน้องมีใส่ภาษาเขาด้วยมีใส่พื้นที่ที่เที่ยว
ใช่ ใส่เข้าไปเต็มๆเลย
location ต่างๆนะคะซึ่งเราไม่หน่อยค่ะเพราะว่าน้องใส่เราตั้งแต่เพลงแรก
แน่นอน
<laughs> เราชนะเลิศอยู่แล้ว
ก็เรียกได้ว่าเหมือนกับเป็น Lisa นี่เหมือนกับเป็นอะไรองค์กรเกี่ยวกับการโปรโมทการท่องเที่ยวของฝรั่งเศสไปแล้วนะตอนนี้
ใคร น้องพูดถึงประเทศไหนประเทศนั้นก็วีดอ่ะน้องใช้ภาษาญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็วีดน้องใช้ภาษาไทยก็วีด
ใช่ แต่ว่าที่ชอบส่วนหนึ่งเลยรู้สึกว่าตอนที่น้องเขียนท่อนหวานเจี๊ยบถึงหนุ่มฝรั่งเศสเนี่ยนะ
อ่า
แล้วน้องก็โยงเข้าไปกับท่อน Kiss Me ซึ่งเป็นท่อน original ของเพลงเดิม
เออ อ่า
โอ้โห ฟังแล้วแบบ เฮ้ยน้อง คือตอนแรกไม่นึกไม่ออกว่าน้องจะโยงยังไงหรือจะทำเนื้อหาเพลง
เออยังไง เออ
เพราะเพลงมันต้องเขียนใหม่
ถูกต้อง
แล้วเอามาประกอบเข้ากับของเก่าให้มันเข้าล็อก
เออ เออ
ซึ่งน้องทำได้เข้าล็อกพอดีเป๊ะๆแบบนี้โอ้โห
อืม
respect Lisa มาก นี่คือเรื่องที่ยากมากๆ เพราะว่าการเขียน lyric เนื้อเพลงเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
มันต้องโยงกันด้วยแล้วก็หมายถึงท่วงทำนองต่างๆอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ แล้วมันต้องเข้าด้วย มันต้อง match ด้วย ซึ่งมัน
ฮะ
match มาก
แอดโป้ยที่นักดนตรีเขาเรียกว่าแบบเล่นร้องแบบ by heart อะแบบให้ใจพาไปอะ
แหมเราก็จะโยงเข้าประเด็นอย่างเดียวเลย
อันนี้มันเป็นศัพท์จริงๆนะ เออ ไม่ได้เลยพาแอดโป้ยเขาออกจากสาระตลอดวันนี้ไปก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวแอดขอไปเปลี่ยนท่อนนั้นให้เป็นแบบหนุ่มหนุ่มประเทศอะไรเดียที่เราพอไหว
ว่ากันตรงๆ เดี๋ยวขอไปส่อง IG คุณเฟสก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันดูว่าจะมีอะไรเคลื่อนไหวไหม
โถแอดโป้ยหลุดจนได้บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ